1เด็กหญิงประภัสสรปรีชากิติกรน้องอุ๋มอิ๋มค่ะ
อ่ะหยุดลูก น้องแนะนำตัวเองลูกแนะนำตัวเองชื่อสกุลเรียนที่ไหนลูกชั้นไหนหยิบไมค์ลูกหยิบไมค์
น้องอุ๋มอิ๋มถือไมค์เลยลูกแนะนำตนเองให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ถือไมค์เลยลูกน้องอิม
ชื่อเล่นชื่อประภัสสรปรีชากิติกร
ดังๆลูก
ชื่อเล่นชื่อหมิวค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออุ๋มอิ๋มอายุกี่ขวบคะ
กี่ขวบครับ
อายุ6 ขวบ
เรียนโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสหวิทย์
สหวิทย์นะครับ6 ขวบสหวิทย์ความสามารถพิเศษหนูลูก
เต้นค่ะ
อะไรนะลูก
เต้นค่ะ
เต้นเต้น
วันนี้น้องอุ๋มอิ๋มจะมาเต้นใช่ไหมคะเต้นเพลงอะไรคะ
เพลงจินนี่
จินนี่ค่ะพร้อมไหมคะ
จินนี่เอาแล้วส่งไมค์ให้ครูมาลูก
ถ้าพร้อมไหมถอดรองเท้าไหมลูกถอดอ่ะถอด
มาพบกับ อีกหนึ่งนักเต้นนะครับ
พร้อมเลยโพสท่ารอเลยลูกโพสท่ารอ
โพสท่าเลยลูก อ่ะ ฮู้
พันพันราตรีที่จะไม่มีเจอที่ใครไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี โอ้ยทำยังไงแต่ใจละสิละสิสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริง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  โอ้เริ่มละสิงก็ยังมาสิละซองแต่เฮียขึ้นเฮียอยู่แล้วไม่ต้องชวนกันมากันมา ให้โรมิโอกับจูเลียตยังมามองตาแค่เธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตังเยียออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
นะครับสุดยอดนะครับเป็นน่ารักมากเลยเห็นนะครับ
เป็นจินนี่ที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ
เจนนี่น่ารักมากนะครับเก่งมากลูกเจนนี่หนูเก่งมากครับปรบมือเจนนี่นะครับ ก็เหลืออีกสี่
ใช่ค่ะและหมายเลขถัดไปนะคะหมายเลข 12 เด็กหญิงพระพัฒสอนกลับมาหรือว่าน้องพัชชาค่ะ
ปล่อยยิ้มให้เพื่อนนะ น้อง เอาละลูกเนาะ ทีนี้เราหนูแนะนำตัวเองลูกหนูชื่ออะไรนะครับเรียนที่ไหนชั้นไหนอายุเท่าไหร่ลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพระสอนกลับมา
ได้ก่อน รอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพระพัสกลับมา ชื่อเล่นชื่อน้องพัชชาค่ะ อายุ6 ขวบค่ะ
6 ขวบ
มาจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์
ยอแซฟ ความสามารถพิเศษหนูทำอะไรลูก
นับเลข1 ถึง 30ค่ะ
นับเลข 1 ถึง 30
นับเลข1ถึง30เป็นภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนใช่ไหมลูก
ใช่
อ้าวดังๆเลย
เดี๋ยวน้องพัชชา
เดี๋ยวเตรียมมาพร้อมแล้วนะครับ
นับ ช้าๆชัดๆดังๆให้ฟังได้ไหมคะลูกขอเสียงดังๆเลยนะคะ
ตะโกนเลยลูกช้าๆดังๆ
พร้อมไหมคะลูกเดี๋ยวน้องพัชชาจะนับเลข1ถึง30เป็นภาษาจีนให้ทุกคนฟังนะคะพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13、14、15、16、17、
ดังๆลูก
18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30。
โอ้เก่งมากเลยค่ะขอเสียง้ปรบมือ
โอ เป็นภาษาจีนนะครับเข้ากับเทศกาลเลยนะครับ ปรบมือให้น้องหน่อยครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันครับเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนับ1 ถึง 30
6 ขวบถือว่าเก่งมากนะคะเมื่อสักครู่มือสั่นนิดนึงอาจจะมีความตื่นเต้นแต่ว่าควบคุมได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับภาษาจีน ใช่